คุณณัฐณิชา สันทิศแบรนด์ลองเซ่บิวตี้คว้ารางวัลยิ่งใหญ่ Asean Plus Award สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นนักธุรกิจสาวไฟแรงที่ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ กับธุรกิจผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าสำหรับผู้ที่มีผิวอ่อนแอแพ้ง่าย และเหมาะสำหรับท่านที่หน้าติดสารเคมี หรือเคยใช้ครีมค่อนข้างแรงมาก่อน ภายใต้แบรนด์ลองเซ่บิวตี้โดยคุณณัฐณิชา สันทิศหนึ่งในผู้คว้ารางวัลในโครงการส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานยอดเยี่ยม สู่อาเซียน รางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีระดับอาเซียนครั้งที่ หก Asean Plus Award สองพันยี่สิบสอง Best Bid and Product ณ ห้องดอนเมืองบอลลูม โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพ
คือดีใจนะคะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ แล้วก็คือเราใส่ใจกับผลิตภัณฑ์นะคะ ของเราแบรนด์ลองเซ่บิวตี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามนะคะ แล้วก็ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะอ๋อตอนนี้ก็คือส่งออกยุโรปอะค่ะ ส่งออกด้านยุโรปนะคะ มีเอ่อนอร์เวย์เยอรมันฟินแลนด์นะคะ แล้วก็สวิสออสเตรเลีย แล้วก็อนาคตก็มีอีกหลายประเทศนะคะยุโรปอะค่ะ ก็คือของเราไม่มีสารเคมีนะคะ เป็นเกี่ยวกับเวชสำอางค่ะ ไม่มีสารเคมีเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเราเน้น ผู้ที่แพ้ง่าย ผิวหน้าแพ้ง่าย ผิวหน้าอ่อนแอใช้ได้หมดค่ะ แล้วก็เน้นผิวที่อ่อนผิวอายุน้อยๆอะค่ะ ปีนี้ค่อนข้าง แต่ว่าช่วงโควิดอะเนาะมันก็อาจจะมีเบาลงไปบ้าง แต่ว่ามาช่วงมาเข้ามาปีหกห้านี้เริ่มดีขึ้นค่ะ เพราะเริ่มส่งออกได้แล้ว ก็เนี่ยค่ะมีส่งเอ่อมีแผนก็คือว่าจะส่งออกจีน แล้วก็เอ่อ มี อีกหลายประเทศอะค่ะที่มันเป็นแถบเอเชียที่เรายังไม่ได้ส่งอะค่ะ มีจีนแล้วก็มีเอ่อไต้หวัน เกาหลีค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะส่งโซนยุโรปหลักๆ แต่ตอนนี้จะเริ่มออกมาทางเอเชียแล้ว เอเชียตอนนี้ก็คือมีลาวลาวเนี่ยมีอยู่แล้ว พม่ามีอยู่แล้ว แต่ที่ยังไม่มีคือเกาหลีจีนไต้หวันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็เข้าเอ่อ Google เลยค่ะ พิมพ์ลองเซ่บิวตี้ขึ้นหมดเลยค่ะ ขึ้นทุกช่องทางเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ลองเซ่บิวตี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย คนที่หน้าใช้พวกไปใช้ครีมแรงๆมาหน้าติดสารหน้าที่ใช้อะไรก็ แพ้นะคะ เราแนะนำให้มาใช้ผลิตภัณฑ์ลองเซ่บิวตี้นะคะ รับรองนะคะ เรากล้าการันตีได้เลยค่ะว่า แพ้ยินดีคืนเงินแน่นอนค่ะ เพราะของเราเน้นนะคะ ผิวอ่อนแอแพ้ง่าย ของเราเสริมสร้างเซลล์ผิวให้แข็งแรงนะคะ เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายทั่วไปค่ะ